เดี๋ยวป้าเล็กลองชิมปลาร้าบอง ยังไม่เคยกินนะคะ เจ้านี้ ซื้อมาลองชิม อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ เมนูวันนี้แซ่บแน่นอนค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็จะมีปลาร้าบอง แล้วก็แจ่วปลาร้าแซ่บๆเลยค่ะ นี่นะคะ คนดู แล้วก็ผักนะคะ จะมีมะเขือพวง ฝักกระถินนะคะ นี่เนาะ แล้วก็ ดอกแค มะระ มะเขือต้ม มะเขือเปราะ ฟักแม้ว แล้วก็มีของแก้เผ็ดด้วยนะคะ นี่เลย ไข่เจียวชะอมค่ะ แล้วก็จะมีผัดผักด้วยนะคะ ทุกคนเขากินหมดแล้วเนาะ เหลือป้าเล็กคนเดียวค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ แซ่บๆแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ขอลุยมือนะคะ ทุกคน คำแรก แซ่บมาก อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวป้าเล็กลองชิมปลาร้าบอง ยังไม่เคยกินนะคะ เจ้านี้ ซื้อมาลองชิม อร่อยค่ะ ฝักกระถินกับปลาร้าเข้ากันนะคะ ฟักแม้วกับแจ่ว หวานอร่อยมาก นานๆจะได้เจอนะคะ ฟักแม้ว ไม่ค่อยมีคนเอามาขาย แครวนน้ำมัน กินกับแจ่วอร่อยนะคะ วันนี้ขอจิ้มขอลุยเนาะ เพราะว่าแจ่วถ้วยนี้กินคนเดียว ส่วนตัว คำใหญ่ 20 บาท ไม่ต้องมาทำเองให้เหนื่อยค่ะ อร่อยด้วย คิดอยากมา 2-3 วันแล้วนะคะ อร่อยมากทุกคน จะอมไข่เราจะเป็นหมัน หวานอร่อย ฟักแม้วก็หวานมาก สรุปว่าผัดเป็นหมัน แซ่บน้ำพริกกับปลาร้าบอง อิ่มแล้วก็อืดมากๆค่ะ สู้จิ้มปลาร้าบองไม่ได้ อิ่มมากๆค่ะทุกคน เกลี้ยง อร่อยมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกไลค์และก็ทุกแชร์ด้วยค่ะ